ความจริงที่ไม่มีทางผิดพลาดคือ ความจริงมันก็ไม่ผิดพลาดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเป็นการเน้นว่าความจริงที่ไม่มีทางผิด คือวันหนึ่งในอนาคตเราจะได้เป็นอย่างพระเยซูเราจุดประสงค์ของพระเจ้าคือต้องการให้เราเป็นเหมือนพระคริสต์ แล้ววันหนึ่งเราจะได้เป็นแน่นอน โอเคไหมเรากำลังเดินทางอันนั้นอยู่โอเค และเมื่อถึงวันนั้นมาถึงเมื่อวันนั้นเราเป็นอย่างพระคริสต์แล้วเกิดอะไรขึ้น อาณาจักรของโลกนี้จะต้องยอมก้มกราบคืออาณาจักรคือคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าทั้งหลายจะต้องยอมก้มกราบให้กับความเป็นจอมเจ้านายของพระเยซูคริสต์เพราะ เพราะเรา เพราะว่าวันนั้นเราจะเป็นเหมือนพระเยซูมีพระเยซูเยอะแยะเลยและพระองค์ทรงเต็มไปด้วยสิทธิอำนาจไหม ทุกอย่างอยู่ในมือของพระองค์เราทุกคนจะเป็นเหมือนกับพระองค์ตอนนั้น เราไม่มีความกลัว เราเต็มด้วยสิทธิอำนาจเต็มเปี่ยมและเต็มด้วยสติปัญญาของพระเจ้าเต็มเปี่ยมด้วย และทั้งหมดเริ่มต้นจากความรัก ความรักจะพาเราไปสู่สิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ที่คือจุดจบที่ความรักจะพาเราไป เพราะนั้นเราต้องเริ่มต้นจากความรักของพระบิดาก่อน นะครับ และอะไรอีก เราไม่มีทางเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ได้ถ้าเราไม่เริ่มต้นด้วยการอยู่ในความรักของพระบิดาก่อน มันเป็นการเริ่มต้นที่สำคัญเราต้องโซกิ้งก่อน จุ่มหลังจากนั้นเราถึงจะพร้อมออกไปทำงานแล้วพอรู้สึกหมดแรงเรากลับมาใหม่แต่จริงๆมันจะดีกว่านั้นไหมถ้าคุณชาร์จแบตเตอรี่มือถือทุกวันคุณต้องรอให้มันเหลือศูนย์หรือเปล่า ของผมนะผมไม่รู้เลยผมเหลือสี่สิบผมก็ชาร์จแล้วเพราะอะไรรู้ไหม เคยเจอสถานการณ์แบบว่า เราขออีก สามเปอร์เซ็นต์ น่ะมันก็ไม่มีให้เราอะเคยเจอไหมแล้วเราต้องการอีก สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพื่อจะคุยอะไรบางอย่างแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีแล้วเราก็ไม่มี power bank ด้วย เพราะว่าตอนอยู่บ้านเราก็ชิลมาก power bank มันใกล้หมดเราก็ไม่ชาร์จ เรามี power bank ห้าอันในกระเป๋าก็ไม่มีประโยชน์เพราะเราไม่เคยชาร์จอะไรเลย ตอนว่างๆอยู่บ้านทั้งๆที่เสียบชาร์จมันหมูมาเสียบแล้วเราก็ไปนั่งทำอะไรก็ได้ถูกต้องไหม เราก็ไม่ทำเพราะเราเพราะเราไม่เห็นมันสำคัญ เราไม่เห็นมันสำคัญ เห็นไหมถึงเวลาสำคัญจริงๆคุณต้องการมือถือคุณน่ะ คุณต้องการจะแชทไลน์คุยสำคัญนะธุระสำคัญมันเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ แบตเตอรี่สำรองก็ซื้อมาตั้งเยอะแยะสายชาร์จก็มีทั้งบ้านสายชาร์จมีประโยชน์ไหมไม่มีเพราะไม่มีแบตเตอรี่สำรองตรงนั้นไงคุณต้องกลับบ้านก่อน แต่คุณอยากได้ตอนนั้นเห็นไหม เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรอให้มันเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งหรือวันเหลือเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยชาร์จหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเริ่มชาร์จแล้ว ชาร์จให้มันเต็มไว้ ไม่ต้องกลัวหลายคนบอกว่าโอ้ชาร์จแล้วแบตเสียโธ่ แบตก้อนแล้วไม่เท่าไหร่หรอกครับผมบอกให้ เทียบกับงานที่คุณจะเสียหายเพราะคุณแบตเตอรี่หมดเนี่ยเทียบไม่ได้เลยผมบอกให้ อย่าซีเรียสมากเรื่องนั้นชาร์จให้มันเต็มไว้เชื่อผม ถ้าแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งคุณอยู่ได้สองปีนะโอ้โหสุดยอดแล้วก้อนเท่าไหร่รู้ไหมครับห้าร้อยบาทเอาผมให้ก้อนละพันหนึ่งสองปีพันหนึ่งเหรอ กับงานที่คุณทำอ่ะมันสำคัญกว่านั้นตั้งเยอะที่แบตคุณต้องมีในมือถือ เพราะฉะนั้นเรื่องเดียวกัน อย่ารอให้คุณหมดสภาพก่อนคุณต้องชาร์จในความรักของพระบิดาตลอดเวลา อย่าคิดว่าเออไม่เป็นไรวันนี้ไม่เอาหรอก ไม่เอาไม่เอาผมเห็นเลยแม้แต่เราไม่อ่านพระคัมภีร์วันหนึ่งเนี่ยมันก็มีปัญหากับชีวิตเราทันที มันเริ่มมีปัญหา เราต้องต่อเนื่องสิ่งต่างเหล่านี้มันเป็น กำลังของเรา